ไม่มีสักครั้งนะคะ
ณโอกาสต่อจากนี้
ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น
รู้สึกว่า พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคนในครอบครัวเหมือนที่ทุกคนคงได้ยินกันทุกวัน เกวรินทร์วิจิตรรักษ์และให้คำมั่นสัญญาทุกๆวันกับพี่น้องของเราว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและเราจะไม่ให้ใครต้องบาดเจ็บอีกแล้วในที่นี่เพราะฉะนั้นบ้าน Better Life Inter คือบ้านที่ดีที่สุดค่ะ พี่น้องคะวันนี้นะคะ MD เกวรินทร์คนนี้นะคะ ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเพราะเทพแห่งหายนะพูดหมดแล้ว ก็ต้องบอกจริงๆว่าวันนี้เป็นความรู้สึกที่เรียกว่า ตื่นเต้นจริงๆนะคะเพราะเป็นครั้งแรกที่เราเรียกว่าหลังจากเกิดปัญหาเกิดขึ้นของบ้านหลังเก่าเราได้มาเจอกันครั้งแรกที่นี่ในโคราชนะคะก็ถือว่าทุกคนที่นี่เป็นคนหัวใจเพชรไม่ต่างกับพวกเราวันนี้อยากให้ทุกคนนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะปรบมือดังๆให้กับท่าน CEO ด้วยค่ะ อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันย่อมเกิดขึ้นในชีวิตของคนเรา วันนี้ไม่ว่าพวกเราจะเจออะไร แต่ท่านดูสิคะทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่สายตาของท่านยังกระหายความสำเร็จหรือไม่อยากเป็นคนรวยหรือไม่วันนี้ Better Life คือคำตอบค่ะ เรากลับมาอีกครั้งเรามายืนที่นี่อีกครั้งเหมือนที่เราบอกนะคะเราไม่เคยคิดที่จะทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังเราจะเดินไปข้างหน้าแบบมั่นคงพร้อมแก้ไขปัญหาไปในทุกๆวันหลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยหลายท่านอาจมีคำถามทุกๆวัน ท่านให้โอกาสเราเหมือนที่จ่าสิทธิ์บอกเราก็จะให้โอกาสท่านเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านให้โอกาสเราในการแก้ปัญหาเราให้โอกาสท่านร่ำรวยในบ้าน Better Life ค่ะ เรื่องการเงินให้กับทุกคนเราจะเอาเงินของท่านไปทำกำไรในแต่ละวันวันนี้บ้านหลังเก่าของเราเงินของเราอยู่ตรงไหนพี่น้องก็คงรู้และวันนี้เงินที่ท่านลงทุนมาใหม่ใน Better Life Inter ทุกๆวันเงินของเราเอาไปสร้างกำไร เพื่อให้กับพี่น้องของเราได้รับปันผลทุกวันที่ 15 และ 30 ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้และไม่มีคำว่าผิดพลาดอีกต่อไป เพราะเราให้สัญญาแล้วว่าที่นี่จะเป็นบ้านที่มั่นคงแข็งแรง และเชื่อมั่นว่าพี่น้องของเราจะให้เวลาในการที่พิสูจน์วันที่ 15 ผ่านไปแล้ว วันที่ 30 นี้จะเป็นวันแรกของ Better Life ในการจ่ายปันผล พี่น้องคะเวลามันใช้เวลาแค่ไม่กี่วัน เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าคำพูดของผู้หญิงสองคนนี้จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันที่ 30 เรามาดูกัน Better Life ทำได้หรือเปล่านะคะ เราจะให้ทุกคนมาตรวจสอบ ให้ทุกคนมา เข้ามาดูแลว่าบ้านหลังนี้จะเป็นเหมือนที่พูดได้หรือไม่ และหลังจากนั้นค่ะ บ้านหลังเก่าของเราจะได้รับการแก้ไขปัญหาหรือไม่ ขอให้ท่านให้โอกาส เราอย่ามารีบร้อนรีบชีวิตทุกครอบครัวเคยผ่านอุปสรรคกันมาแล้ว การให้โอกาสเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าท่านไม่ให้โอกาสนะคะ ท่านเองก็จะมีความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวกับตัวเอง และถามว่าวันนี้บ้านหลังนี้เขากำลังทำอะไร คนแต่ละคนที่อยู่ตรงนี้กำลังต้องการอะไร ถูกต้องไหมคะ ทุกคนที่นี่ต้องการความสำเร็จต้องการอาชีพที่มั่นคง การที่บางคนมีความรู้เท่าไม่ถึงการทำอะไรไปที่ทำให้เกิดกระทบผลกระทบอันยิ่งใหญ่กับพี่น้องของเรา เรียกว่าทั้งประเทศก็ได้นะตอนนี้ เราเชื่อมั่นนะคะว่าท่านทุกคงไม่ได้ทำให้โอกาสเรานะคะ ได้พิสูจน์ตัวเองว่าผู้หญิงสองคนนี้เป็นคนหลอกลวงโลกหรือเปล่า ลวงโลกหรือเปล่าเหมือนคนอื่นที่เขามาพูดกัน วันนี้เราอยากให้ท่านให้โอกาสเราและพิสูจน์ไปพร้อมๆเราบอกแล้วว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่มั่นคง เรามีโปรเจกต์เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนที่นี่เข้ามาแล้วเราวางแผนการเงินให้ท่าน ให้ท่านได้เป็นเศรษฐีได้มีอาชีพที่มั่นคงในอนาคต ท่านไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องมีการหักไว้ 20% ให้ท่าน นั่นคือท่านมีเงินที่ไปร่วมทุนในพิโก้ไฟแนนซ์ของบริษัทของเรา ซึ่งมันเป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุด ในโลกณปัจจุบันนี้ อาชีพที่เป็นเจ้าของไฟแนนซ์ถือว่าท่านนอนแบบเกาสะดือก็รวยได้ คนที่ทำงานให้ท่านเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่ท่านอาจจะไม่รู้จักเลย ท่านรู้แต่ว่าวันนี้เดินก้าวเข้ามาแล้วนี่10 เดือนท่านรับเงินปันผลจากเราเรียบร้อยแล้ว แต่เงินของท่านยังอยู่ที่นี่ ซึ่งเราคิดว่าไม่มีที่ไหนที่จะทำเหมือนเราใช่หรือไม่ใช่คะ แล้ววันนี้ท่านจะให้โอกาสเราไหมคะ ขอบคุณค่ะเพราะ ให้โอกาสตัวเองรวยไปพร้อมๆกัน Better Life Inter จะเป็นที่ที่เรียกว่ามั่นคงและแข็งแรงจริงๆในระบบ binary เราบอกได้เลยว่าวันนี้ท่านจะฝากชีวิตที่นี่แค่10 เดือนแล้วสิ้นสุดหรือท่านจะไปต่อเราก็ไม่ว่าแต่ท่านบอกว่า10 เดือนรวยแล้วท่านหยุดเลยค่ะแต่เงินของท่านยังทำงานอยู่เหมือนที่เขาเรียกว่า passive income เราอยากให้ทุกท่านได้เห็นได้ประจักษ์แก่ตาว่าคำคำนี้มีจริงในโลกที่ Better Life Inter ค่ะ ดีใจนะคะที่ทุกคนได้เสียสละ ยอมเสียเวลาเข้ามาพบปะพูดคุยเพราะสิ่งที่เราค้างคาใจ ท่านใดนะคะที่มีความรู้สึกไม่สบายใจไม่มั่นคงกับบ้านหลังนี้ที่คิดว่าตัวเองไม่ไปต่อนะคะเราคิดว่ามีเจ้าหน้าที่สำรู้สึกว่า พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นคนในครอบครัวเหมือนที่ทุกคนคงได้ยินกันทุกวัน เกวรินทร์วิจิตรรักษ์และให้คำมั่นสัญญาทุกๆวันกับพี่น้องของเราว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและเราจะไม่ให้ใครต้องบาดเจ็บอีกแล้วในที่นี่เพราะฉะนั้นบ้าน Better Life Inter คือบ้านที่ดีที่สุดค่ะ พี่น้องคะวันนี้นะคะ MD เกวรินคนนี้นะคะ ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเพราะเทพแห่งหายนะพูดหมดแล้ว ก็ต้องบอกจริงๆว่าวันนี้เป็นความรู้สึกที่เรียกว่า ตื่นเต้นจริงๆนะคะเพราะเป็นครั้งแรกที่เราเรียกว่าหลังจากเกิดปัญหาเกิดขึ้นของบ้านหลังเก่าเราได้มาเจอกันครั้งแรกที่นี่ในโคราชนะคะก็ถือว่าทุกคนที่นี่เป็นคนหัวใจเพชรไม่ต่างกับพวกเราวันนี้อยากให้ทุกคนนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะปรบมือดังๆให้กับท่าน CEO ด้วยค่ะ อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันย่อมเกิดขึ้นในชีวิตของคนเรา วันนี้ไม่ว่าพวกเราจะเจออะไร แต่ท่านดูสิคะทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่สายตาของท่านยังกระหายความสำเร็จหรือไม่อยากเป็นคนรวยหรือไม่วันนี้ Better Life คือคำตอบค่ะ เรากลับมาอีกครั้งเรามายืนที่นี่อีกครั้งเหมือนที่เราบอกนะคะเราไม่เคยคิดที่จะทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังเราจะเดินไปข้างหน้าแบบมั่นคงพร้อมแก้ไขปัญหาไปในทุกๆวันหลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยหลายท่านอาจมีคำถามทุกๆวัน ท่านให้โอกาสเราเหมือนที่จ่าสิทธิ์บอกเราก็จะให้โอกาสท่านเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านให้โอกาสเราในการแก้ปัญหาเราให้โอกาสท่านร่ำรวยในบ้านเบเตอร์ไลฟ์ค่ะ เรื่องการเงินให้กับทุกคนเราจะเอาเงินของท่านไปทำกำไรในแต่ละวันวันนี้บ้านหลังเก่าของเราเงินของเราอยู่ตรงไหนพี่น้องก็คงรู้และวันนี้เงินที่ท่านลงทุนมาใหม่ในเบเตอร์ไลฟ์อินเตอร์ทุกๆวันเงินของเราเอาไปสร้างกำไรเพื่อให้กับพี่น้องของเราได้รับปันผลทุกวันที่15และ30ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้และไม่มีคำว่าผิดพลาดอีกต่อไปเพราะเราให้สัญญาแล้วว่าที่นี่จะเป็นบ้านที่มั่นคงแข็งแรงและเชื่อมั่นว่าพี่น้องของเราจะให้เวลาในการที่พิสูจน์วันที่15ผ่านไปแล้ววันที่30นี้จะเป็นวันแรกของเบเตอร์ไลฟ์ในการจ่ายปันผล พี่น้องคะเวลามันใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเราสามารถที่จะรู้ได้ว่าคำพูดของผู้หญิงสองคนนี้จริงหรือไม่เพราะฉะนั้นวันที่30เรามาดูกันเบเตอร์ไลฟ์ทำได้หรือเปล่านะคะเราจะให้ทุกคนมาตรวจสอบให้ทุกคนมา เข้ามาดูแลว่าบ้านหลังนี้จะเป็นเหมือนที่พูดได้หรือไม่และหลังจากนั้นค่ะบ้านหลังเก่าของเราจะได้รับการแก้ไขปัญหาหรือไม่ขอให้ท่านให้โอกาสเราอย่ามาชีวิตทุกครอบครัวเคยผ่านอุปสรรคกันมาแล้วการให้โอกาสเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าท่านไม่ให้โอกาสนะคะท่านเองก็จะมีความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวกับตัวเองและถามว่าวันนี้บ้านหลังนี้เขากำลังทำอะไรคนแต่ละคนที่อยู่ตรงนี้กำลังต้องการอะไร ถูกต้องไหมคะทุกคนที่นี่ต้องการความสำเร็จต้องการอาชีพที่มั่นคงการที่บางคนมีความรู้เท่าไม่ถึงการทำอะไรไปที่ทำให้เกิดกระทบผลกระทบอันยิ่งใหญ่กับพี่น้องของเรา เรียกว่าทั้งประเทศก็ได้นะตอนนี้ เราเชื่อมั่นนะคะว่าท่านทุกคงไม่ได้ทำให้โอกาสเรานะคะได้พิสูจน์ตัวเองว่าผู้หญิงสองคนนี้เป็นคนหลอกลวงโลกหรือเปล่าลวงโลกหรือเปล่าเหมือนคนอื่นที่เขามาพูดกันวันนี้เราอยากให้ท่านให้โอกาสเราและพิสูจน์ไปพร้อมๆเราบอกแล้วว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่มั่นคงเรามีโปรเจกต์เหมือนเดิมนะคะทุกคนที่นี่เข้ามาแล้วเราวางแผนการเงินให้ท่านให้ท่านได้เป็นเศรษฐีได้มีอาชีพที่มั่นคงในอนาคตท่านไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องมีการหักไว้ 20% ให้ท่านนั่นคือท่านมีเงินที่ไปร่วมทุนในพิโก้ไฟแนนซ์ของบริษัทของเราซึ่งมันเป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุด ในโลกณปัจจุบันนี้ อาชีพที่เป็นเจ้าของไฟแนนซ์ถือว่าท่านนอนแบบเกาสะดือก็รวยได้ คนที่ทำงานให้ท่านเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่ท่านอาจจะไม่รู้จักเลย ท่านรู้แต่ว่าวันนี้เดินก้าวเข้ามาแล้ว นี่10 เดือนท่านรับเงินปันผลจากเราเรียบร้อยแล้ว แต่เงินของท่านยังอยู่ที่นี่ ซึ่งเราคิดว่าไม่มีที่ไหนที่จะทำเหมือนเราใช่หรือไม่ใช่คะ แล้ววันนี้ท่านจะให้โอกาสเราไหมคะ ขอบคุณที่10 เดือนท่านรับเงินปันผลจากเราเรียบร้อยแล้ว แต่เงินของท่านยังอยู่ที่นี่ ซึ่งเราคิดว่าไม่มีที่ไหนที่จะทำเหมือนเราใช่หรือไม่ใช่คะ แล้ววันนี้ท่านจะให้โอกาสเราไหมคะ ขอบคุณค่ะ เพราะห้องคืนทุนถูกต้องไหมคะ วันนี้ค่ะ เราทุกคนให้โอกาสซึ่งกันและกัน ท่านให้โอกาสในตัวเองตัดสินใจว่าไปต่อหรือถอยหลังนะคะ เรามีสิทธิ์ให้ท่านตัดสินใจ เราไม่เคยที่จะบอกว่าถ้าวันนี้ท่านออกไปแล้ว เราจะเป็นศัตรูกัน แต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องขอนะคะว่าเราสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ให้ท่านเข้ามาเป็นพี่น้องของเราในบ้านหลังนี้อีกต่อไป แต่เราพบปะพูดคุยกันข้างนอกได้ เรายังเป็นมิตรที่ดี เป็นคนที่รู้จักกันที่ดี แต่เราไม่เป็นศัตรูกัน แต่เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน เราไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันแค่นั้นเอง วันนี้ใครตัดสินใจไม่อยากเป็นครอบครัว Better Life Inter บ้างคะ แต่ใครอยากเป็นครอบครัว Better Life Inter คะยกมือขึ้นค่ะ สูงสูงใครตอบรับกับความเป็น Better Life Inter ทุกคนรวยแน่นอนค่ะ คำมั่นสัญญาของพวกเราจะไม่เป็นจริงได้ถ้าพวกท่านไม่เชื่อมั่น แต่วันนี้เราเห็นแล้วว่าบ้านหลังนี้พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ เป็นคนของเราเป็นครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นเราจะทำให้สำเร็จและเราจะทำให้ทุกคนไปสู่ฝั่งฝันได้ว่าวันนี้เดินเข้ามาในระบบ binary ที่มหัศจรรย์คือ Better Life Inter เราจะให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ส่งต่อถึงชั่วลูกชั่วหลาน ให้มีรายได้ วันนี้ถ้าท่านมีความรู้สึกว่าเราอิ่มเอมพอแล้วกับรายได้ที่มี เราขออนุญาตบริษัทส่งต่อด้วยการโอนหุ้นบุริมสิทธิ์หรือหุ้นสามัญที่ท่านถืออยู่กับพวกเราให้กับลูกกับหลานท่านมีสิทธินั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของพวกเราในบ้านภาคอีสานเป็นครั้งแรก เรารู้สึกอบอุ่น และรู้สึกมีความ เรียกว่าเชื่อมั่นกับตัวเองมากมาย วันนี้เราต้องขอขอบคุณผู้นำที่น่ารักทุกๆท่าน ขอขอบคุณท่านประธานบริษัททุกๆคน วันนี้ท่านจะไม่ได้มา ก็จะมีสิทธิ์มีเสียงในพิโก้ไฟแนนซ์ของเรา ขอให้เวลานั้นมาถึง เราคิดว่าพวกเราคงไม่นานเกินรอ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่เป็นเวลาที่เราต้องมาคุยกันแบบนานๆนะคะ เพราะว่าทุกคนคงรู้ดีว่าหมดเวลา แต่เราเองมีความรู้สึก พี่น้องของเราพูดกันมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้น MD ก็ไม่มีเรื่องพูด ขอส่งแค่หัวใจเล็กๆนะคะ ให้กับพี่น้องของเราในบ้านหลังนี้ว่า วันนี้เราจะเก็บไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นคนที่บ้านหลังนี้นับจากหนึ่งจนถึงคนสุดท้ายจะเป็นคนที่สำเร็จทั้งหมดในเบสไลน์อินเตอร์สวัสดีค่ะ
Silver ก็คือ20,000แล้วก็ Gold 40,000แล้วก็แพลทินัม100,000แล้วก็ Diamond นะครับ400,000 บาท ทุกทุกแพ็กเกจเลยที่ท่านลงนะครับ